สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องปริญดาพระบ้านพระเหมานะคะ แบ่งปันพระเครื่องราคาถูกนะคะพี่ๆ FC จ๋านะคะ สบายใจได้เลยช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆ FC นะคะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ที่เบอร์โทร 0993713089 ค่ะพี่ๆ FC จ๋าหรือสามารถนะคะอีกหนึ่งช่องทางสามารถแอด ID Line ได้ที่ kruteaw2533 นะคะ หรือว่าสะดวกรวดเร็วทันใจก็สามารถใช้โทรศัพท์สแกน QR code ตามรูปภาพนี้ได้เลยก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามแบ่งปันพระเครื่องกันได้นะคะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 51 นะคะ น้องฝากเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ พี่จ๋าราคาแบ่งปันเหมือนเดิมค่ะพี่นะคะนะราคาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ พี่จ๋านะคะชอบถูกใจรายการไหนสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเปิดรายการราคาแบ่งปันให้ค่ะพี่ๆได้มา1ชุดนะคะ ไปกันที่รายการที่1แล้วกันค่ะพี่ๆจ๋าองค์นี้โอ้โหพระสมเด็จเก่ามากๆค่ะพี่ๆนะคะ องค์นี้นะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม น้องพยายามส่องให้ดูเนื้อหามวลสารเก่าแต่สวยค่ะพี่องค์นี้นะคะพิมพ์ลึกสวยค่ะพี่จ๋าพิมพ์ลึกสวยนะดูเก่าๆเนื้อหามวลสารสวยเก่ามากค่ะพี่ๆด้านหลังมีปั๊มตายางนะคะ องค์นี้ได้เหมามาพี่ดูตายางยังเห็นชัดเจนอยู่นะคะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมค่ะพี่ๆขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่หนึ่ง <laughs> อาจจะสะท้อนแสงไฟหน่อยนะคะพี่ๆ FC ต้องกราบขออภัยด้วยขอในราคาเอา300 บาทนะคะขอเปิดในราคา300 บาทค่ะพี่ๆจ๋านะคะเราก็ไปกันต่อที่รายการที่2รายการที่2ขออนุญาตเปิดเป็นพระขุนแผนหนูมองว่าเป็นบ้านพิมพ์บ้านกลางหรือเปล่าคะถ้าไม่ใช่ยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆจ๋าโอ้โหองค์นี้ท่านมีเม็ดแร่ด้วยพี่ๆเนื้อดินเก่าแต่ว่าเนื้อดินแบบพิมพ์ลึกสวยนะสวยเก่าๆค่ะพี่ๆแล้วก็นี่คือบริเวณด้านหลังนะคะเป็นพระขุนแผนเนื้อดินค่ะพี่เนื้อเก่าพิมพ์ชัดลึกสวยมีเม็ดแร่ด้วยเนาะให้แบ่งปันให้นะคะแบ่งปันให้ในราคาเอา200 บาทพอนะในราคา200 บาทเป็นรายการที่2ค่ะนะคะเป็นรายการที่2ค่ะพี่ๆจ๋าแล้วก็ไปกันต่อที่รายการที่3โอ้โหองค์นี้เป็นพระพุทโธน้อยวัดอาวุธค่ะพี่ๆดูเนื้อดูพิมพ์ ฐานบัวแบบพิมพ์ชัดลึกสวยนะคะ ด้านหลังมีอักขระชัดลึกค่ะพี่ๆพระพุทโธน้อยนะคะคุณแม่ชีบุญเรือน นะคะคุณแม่ชีบุญเรือนนะน้อง แบ่งปันให้ในราคา200บาทค่ะพี่ๆ FC จ๋า นะคะแบ่งปันให้ในราคา200บาทสวยมากพี่ดูเนื้อดูพิมพ์องค์นี้ นะในรายการที่3ค่ะ นะในรายการที่3แล้วก็ไปรายการที่4ท่านน่าจะเป็นเนื้อชินเป็นหล่อสิงหลวงพ่อกวยสิงเก่ามากค่ะพี่ เจ้าของเขาเลี่ยมเก็บไว้คือแบบจับขอบเปิดหน้าเปิดหลังแต่สิงคือแบบน่าจะตีเข้าเนื้อชินไหมพี่ FC จ๋า น้องไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เนื้อแบบเก่าๆอ่ะเนื้อชินเก่าๆพิมพ์สวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่เลี่ยมเก็บไว้อย่างดีนะคะขอในราคาไปให้เลยค่ะพี่รายการที่4สิงห์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามในราคา200บาทเป็นรายการที่4นะคะถูกใจรายการไหนอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะพี่ๆเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะแบ่งปันให้เลย รายการต่อไปขออนุญาตเปิดเป็นหลวงพ่อพระปิตาลักเก่าๆแห้งๆเนื้อผงคุกลักโอ้โหองค์นี้แบบ เลี่ยมสวยมากค่ะพี่ นะคะหลวงปู่แก้วหลังแบบวัดเครือวันค่ะพี่ๆจ๋า นะคะพี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะปิดตาหลวงปู่แก้วองค์นี้น้องเปให้อีกเหมือนกันเป็นรายการที่5ขอในราคา200บาทประเดิม5รายการแรกราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆจ๋า เมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะวันนี้ รายการตรงปกแน่นอนนะคะได้รับองค์ที่อยู่ในคลิปไปเลยนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะพี่ๆ FC จ๋าไปรายการต่อไปค่ะพี่นะคะเป็นคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมท่านเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่จ๋านะคะหนูได้เหรียญรุ่นแรกมาได้บ้านมา ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยหนูไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเป็นเหรียญลมดำหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูตัวหนังสือ คมชัดลึกคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะพี่ๆมียัน เหรียญคมชัดสวยนะคะด้านหลังก็มียันมีอักขระ นะคะพร้อมกล่องเดิมๆเลยเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่ขออนุญาตเปิดในราคาเอา400บาท นะขอในราคา400บาทวัดอาวุธนะคะพี่จ๋าเป็นรายการที่6ค่ะ นะคะเป็นรายการที่6แล้วก็รายการที่7ขออนุญาตเปิดเป็นหลวงพ่อสดนะคะเป็นวัดปากน้ำ น้องไม่แน่ใจไม่ทราบรุ่นเลยต้องกราบขออภัยนะคะแต่น่าจะเป็นตลับเงินเก่าๆเนื้อพิมพ์สวย พิมพ์ชัดลึกแล้วก็บริเวณด้านหลังค่ะพี่ๆ อักขระชัดลึกนะพี่จ๋าเนื้อเก่าแบบพิมพ์ใบหน้าชัดลึกสวยมากปากน้ำหลวงพ่อสดองค์นี้นะคะเปให้อีกเหมือนกันรายการที่7ขอในราคา300บาทนะคะเป็นรายการที่7ค่ะพี่ๆนะคะแล้วก็ไปรายการที่8นะคะสององค์ไหนไม่ชัดเจนอย่างไรนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะยินดีให้บริการพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยองค์นี้ได้บ้านมาเก่ามากค่ะพี่เป็นตลับลงยานะคะท่านจะเป็นหล่อจอบใหญ่หลวงพ่อเงิน นะคะเป็นพิมพ์จอบใหญ่ องค์นี้เปให้อีกเหมือนกันเอาขอ ให้200บาทเลยพี่นะคะแบ่งปันกันเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ ราคา200บาทเป็นรายการที่8ค่ะ เป็นรายการที่8รายการที่9ขออนุญาตเปิดเป็นหล่อเตารีดแต่ว่าองค์นี้จะเป็น พิมพ์อัปเช่ มีคราบขี้เบ้าคราบเก่าพี่ดูเส้นจีวรฐานบัว ชัดลึกมากๆพี่ๆจ๋าหลังมีรอยแต่งตะไบรอยตะไบเลี่ยมตลับจิวเวลรี่ค่ะพี่ๆนะคะอาปาเช่องค์นี้พี่ๆ FC ท่านไหนสนใจนะคะน้องขอเปิดในราคา600บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา600บาทเป็นรายการที่9ค่ะ นะคะเป็นรายการที่9แล้วก็รายการที่10ขออนุญาตเปิดเป็นเครื่องรางนะคะแพะเขาควายหลวงพ่ออ่ำค่ะพี่องค์ใหญ่มากนะคะท่านมีรอยจานด้วยนะคะแล้วก็อีกด้านหนึ่ง นะคะองค์ใหญ่มากค่ะพี่ แพะเขาควายหลวงพ่ออ่ำพี่จ๋าเปให้เลยขอ เปิดละกันพี่400บาทนะคะขออนุญาตเปิดในราคา400บาทเป็นรายการที่10ค่ะ เป็นรายการที่10นะคะแล้วก็เนี่ยหนูได้คู่บ้านนี้มานะคะมีแม่ชีกับหลวงพ่อแดงหนูเปิดเท่ากันพี่ นะชอบถูกใจรับหลายรายการยินดีให้บริการนะคะขอแค่โทรมา ขอแค่โทรมายินดีให้บริการพี่ๆ FC จ๋านะคะส่งรวดเร็วทันใจ นะคะได้คู่นี้มาเป็นแม่ชีเนาะเปิดไปแล้ว400บาทอันนี้เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่พระครูยานวิราชวงเล็บแดงพี่จ๋าเหรียญเขาเรียกเหรียญลมดำไหมหนูไม่แน่ใจเหมือนกัน เหรียญอายุ93ปีค่ะพี่ๆเหรียญคมชัดมากดูตัวหนังสือปีพุทธศักราช2514ค่ะพี่ๆไม่แน่ใจใช่เหรียญอะไรนะเขาเรียกเหรียญรุ่นอะไรวอจุดพอจุด ขออนุญาตเปิดในราคา400บาทเป็นรายการที่11ค่ะ PPFC จ๋า นะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่11นะคะในราคา400บาทแล้วก็ขออนุญาตเปิดเป็นพระสมเด็จองค์นี้เป็นเลี่ยมตลับเงินชุบทอง น่าจะเป็นเงินชุบทองอ่ะพี่ๆโอ้โห เกตทะลุซุ้มหรือเปล่าพี่ๆจ๋าเนื้อหามวลสารองค์นี้พิมพ์ลึกสวยมากๆแต่ว่าหนูอาจจะส่องไม่ค่อยเก่งถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะพี่จ๋าแต่ว่ารีเพย์ดูตามคลิปได้เลยนะคะแต่ว่าขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ ยินดีบริการทุกช่องทางนะคะ เนื้อหามวลสารสวยมากองค์นี้พี่พิมพ์ลึกมากค่ะพี่จ๋าไลฟ์ชมบริเวณด้านหลังไปเลี่ยมตลับเงิน เขาน่าจะไปชุบทอง นะขออนุญาตเปิดในขอในราคา500บาทค่ะพี่จ๋านะคะขอในราคา500บาทค่ะพี่500เป็นรายการที่12ค่ะ นะคะแล้วก็13ขออนุญาตเปิดเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะออกเนื้ออัปปาก้าเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2503โอ้โหพี่คมชัดมากดูตัวหนังสือชัดเลย เหรียญอายุ82ปีค่ะ PPFC ปี 2503 เป็นเลี่ยมตลับเงินผสมนะคะด้านหลังก็จะมี ยันอักขระหนูจะพยายามไป ช้าๆชัดๆให้พี่ๆรับชม นะสวยถูกใจแน่นอนนะคะ ขออนุญาตขอในราคา400บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดในราคา400บาทหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเป็นรายการที่13ค่ะ นะคะเป็นรายการที่13แล้วก็รายการที่14ค่ะ PPFC จ๋าขออนุญาตเปิดเป็น เขี้ยวเสือนะคะขอสอเสือหลวงพ่อปานน่าจะตีเข้าหลวงพ่อปานพี่องค์ใหญ่มาก มีรอยจานด้วย องค์ใหญ่เลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ด้วยพี่ไม่ต่ำ1ใบเทาแน่นอน นะคะหนูว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า1ใบเทาแต่หนูอยากแบ่งปันให้พี่ FC ขอ800บาท ขอ800บาทพอพี่จ๋าเมตตา อุดหนุนหนูได้นะคะเดี๋ยวออนพี่ FC ก่อนนะรายการนี้นะคะพี่จ๋า ขอในราคา800บาทเป็นรายการที่14ค่ะ นะคะ14ไปกันต่อที่15ค่ะพี่15ขออนุญาตเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านละกันพี่จ๋าองค์นี้โอ้โหเนื้อไข่ขาวๆเนื้อว่านหนูมองว่าเป็นพิมพ์ใหญ่2497นะพี่ๆแต่ว่าเนื้อว่านเนื้อเก่าเนื้อสวย นะคะเลี่ยม3ห่วง พี่ FC ท่านไหนสนใจหลวงพ่อทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่องค์นี้น้องขออนุญาตเปิดละกันพี่ FC รายการที่15ในราคา400บาท ขออนุญาตเปิดในราคา400บาทเป็นรายการที่15ค่ะ ไปกันต่อรายการที่16ถ้าไวไปต้องกราบขออภัยนะถ้าช่วงเย็นจะทำเวลานิดนึงนะพี่ๆ16 16ขออนุญาต เป็นเหรียญกะไหลทองนะคะ เป็นเหรียญอายุ82ปีค่ะพี่ๆกะไหลทองพี่ดูในตาคมชัดดูตัวหนังสือ เส้นจีวรสวย ดูอักขระตัวหนังสือเส้นจีวรวัดหนองโพ2482ค่ะพี่ FC ยันอักขระตัวหนังสือคมชัดสวยองค์นี้นะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2482น้องขออนุญาตเปิดในราคา700บาทเป็นรายการที่16ค่ะพี่ๆนะคะขออนุญาตเปิดเป็นรายการที่16ในราคา700บาท ไปกันต่อที่เหรียญ หลวงพ่อกวยสายหลวงพ่อกวยกันบ้าง เก่ามากอ่ะพี่หนูอาจจะส่องแบบพี่ๆอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะแต่เหรียญคมชัดมากๆพี่ๆเดี๋ยวหนูจะพยายาม ไปช้าๆท่านไหนสายหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลังหนุมาน ปี2521ค่ะ น้องขอในราคา400บาทเป็นรายการที่17นะเป็นรายการที่17ขอในราคา400บาท แล้วก็ไปกันต่อรายการที่18เหรียญออกเนื้อเงินสวยๆแบบนี้ไม่แน่ใจหลังยัน4หรือหลังยัน5เสมา หลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ อักขระตัวหนังสือคมชัด เลี่ยมตลับจิวเวลรี่ขอ400บาทค่ะพี่ FC ขอในราคา400บาทเสมาหลวงพ่อปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะเป็นรายการที่18ค่ะ เป็นรายการที่18แล้วก็19นะคะเปิดเป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นตลับเงินเก่าบุญนาคใช่ไหมพี่ ตัวหนังสือน่าจะอ่านว่าบุญนาคสวยปิดหลังค่ะพี่ฝังหมุดให้ด้วย น่าจะเป็นตลับเงินเก่าๆน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเปล่าพี่ สนใจรายการไหนนะคะพี่ FC จ๋าเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะอย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามแอดไลน์ก็ได้ค่ะพี่สะดวกช่องทางไหนน้องก็ยินดีให้บริการพี่ FC ทุกๆท่านเลย รายการนี้โอ้โหพี่เนื้อหามวลสารพิมพ์ลึกสวยแต่ว่าหนูมือไม้สั่นหน่อย เดี๋ยวไม่ลงกล้องก็สวยค่ะพี่ดู สวยมากนะคะองค์นี้ขออนุญาตเปิดนิดนึงพี่700บาทแต่สวยสมราคาแน่นอนราคาแบ่งปันพี่จ๋าราคาถูกเลย สำหรับพี่ FC ทุกท่านนะคะสมเด็จองค์นี้ขออนุญาตเปิดในราคา700บาทรายการที่19ค่ะ ไปกันต่อรายการที่20ค่ะพี่ท่านจะเป็นพระกิ่งเฉลิมพลหนูถ้าหนูจำไม่ผิดใช่พระกิ่งทางใต้หรือเปล่า กระไหลทองโอ้โหสวยพี่งดงามมากๆดูฐานบัวรอบ เลี่ยมตลับทองจิวเวลรี่ด้านหลังพี่จ๋า ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่จ๋าอาจจะส่องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องกลับ ขออภัยแต่สวยกระไหลทององค์นี้กิ่งเฉลิมพลขอในราคา500บาทค่ะพี่ขออนุญาตเปิดละกัน ชอบถูกใจอย่าลืมโทรมานะคะ ขออนุญาตเปิดในราคา500บาทเป็นรายการที่20ค่ะ ไปกันต่อ21นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรลงยาโอ้โห ลงยาสวยมากค่ะพี่ลงยาน้ำเงินนะคะแล้วก็ด้านหลังเป็นวัดโสธรวรารามวรวิหารค่ะพี่ๆสายจังหวัดฉะเชิงเทราขอ ในราคา300บาทพอพี่2ปี2509ขอ300บาทค่ะพี่นะคะเมตตาแบ่งปันกันนะคะพี่ๆจ๋าเป็นรายการที่26ค่ะ20 21เดี๋ยวนะน้องพูดผิดแล้วเนี่ย50 15 20 21อ่ะไป21อยู่เลย นะคะ22เป็นเหรียญหลวงพ่อปูดูค่ะพี่เหรียญองค์นี้หนูบอกเลยว่าตัวหนังสืออักขระคมชัดมากเป็นเหรียญปี2531พี่ดูตัวหนังสือ พระพรหมปัญโยวงเล็บดูวัดสแกศรีอยุธยาค่ะพี่จ๋าโอ้โหคมชัด ตัวหนังสือเป็นแท่งเลยดูยันดูอักขระด้านหลัง ขออนุญาตเปิดละกันพี่นะคะเป็นรายการที่22ขอในราคา600บาทจ้ะ ขออนุญาตเปิดในราคา600บาทแล้วก็ไปกันต่อสายหลวงพ่อเงินนะคะองค์นี้เนื้อเก่ามากพี่มีคราบน้ำทองด้วย หล่อโบราณหล่อหลวงพ่อเงินนะคะหนูมองว่าเป็นพิมพ์นิยมเนาะองค์นี้สวยมีคราบน้ำทองเส้นจีวรชัดสวย เก่าๆเลยค่ะพี่ๆสายบางคานน้องจัดเลยนะคะ น้องเปให้เลยค่ะพี่ขอในราคาเปิดละกันพี่ FC จ๋าขออนุญาตเปิดในราคา400บาทพี่ดูมีคราบน้ำทองแล้วก็ เลี่ยมเก่าๆแล้ว เส้นจีวรชัดลึกสวยนะคะขอเปิด400บาทเป็นรายการที่23ค่ะพี่ๆจ๋า นะ23แล้วก็24น้ำเต้าน้ำเต้าหลวงพ่อเดิมหรือหลวงปู่สุขนะพี่หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ทราบที่เลยถามเจ้าของเขามาก็ลืมนะ แม่ค้าขี้ลืม สวยลูกใหญ่มากค่ะพี่เลี่ยมเก็บไว้ให้อย่างดีมีจีวรด้วยมีรอยจานลูกใหญ่มากค่ะ นะน้ำเต้าน้ำเต้าสายเครื่องรางเนาะ นะขอในราคา400บาทเท่านั้นค่ะพี่จ๋าราคาแบ่งปันนะคะเมตตาช่องนี้ได้นะคะ ในรายการที่24 400บาทนะคะ 24 400 บาทค่ะพี่จ๋าแล้วก็25เป็นพระกิ่ง ขอสัก25รายการนะสำหรับ EP นี้นะเป็นพระกิ่งเขาบอกมาว่าวัดดอนหนูก็ไม่ทราบชื่อวัดนะพี่แล้วโอ้โหหลังอะคือแบบเป็นหล่อพระกิ่งเก่าๆแต่ว่าเก่าเก็บมีรอยจานด้วยตรงด้านหลังนะ ฐานบัวรอบแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูใบหน้าหนูบอกเลยว่าชัดสวยเก่ามาก มีรอยจานด้วยค่ะพี่ๆจ๋าได้ให้ชม เลี่ยมเก็บไว้อย่างดีพี่ๆใต้ฐาน เก่าแต่แบบพิมพ์ชัดสวยนะพี่ๆ FC จ๋าถ้าชอบถูกใจเปิดขอในราคา350 บาทค่ะพี่นะคะเปิดในราคา350 บาทเป็นรายการที่25นะคะเป็นรายการที่25ค่ะพี่ๆจ๋า อีกสักหน่อยหนึ่งไหมรายการที่26รูปหล่อหลวงพ่อเงินหนูมองว่าเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ๆอันนี้รายการนี้หนูเปย์ให้เลย ชายชัดลึกนะคะ เส้นจีวรชัดลึกเนื้อเก่าๆค่ะพี่นะคะบางคานองค์นี้ให้ในราคา200 บาท นะคะเป็นรายการที่26ค่ะพี่ๆจ๋า26ขอในราคา200 บาทราคาทุกรายการพร้อมส่งนะคะพี่ไม่คิดค่าส่งแล้ว <laughs> นะคะน้องไม่คิดค่าส่งแล้วเปย์ให้พี่ๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของน้องเลย นะคะ แล้วก็26ไปแล้วนะคะ27จะเป็นพระเรือละพระลีลาเป็นกรุพระเนื้อชิน นะคะขออนุญาต รายการที่27เนื้อชินเก่าๆสวยๆพี่จ๋า อันนี้ส่งท้ายรายการของ EP นี้ที่51ราคาแบ่งปันค่ะพี่ให้200 บาท นะคะแบ่งปันลูกค้ารอลูกค้ารอเจ้าของ ลีลาเนื้อชินค่ะพี่นะคะเป็นสายพระกุฎเนื้อชินขอในราคา200 บาทเป็นรายการที่27นะคะเป็นรายการที่27นะคะพี่ๆ FC จ๋าฝากเมตตาอุดหนุนน้องได้นะคะ พบกับ พระเครื่องนะคะช่องปริญดาพาบ้านพระเหมาฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะคะไว้ใจสบายใจได้เพราะน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆอย่าลืมโทรเข้ามานะคะเมตตาอุดหนุนกันได้สำหรับ EP นี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ